17ที่จะถึงนี่แหละวันอาทิตย์นี่แหละ
ครับ
จะมีคนเขามา ทอดผ้าป่า
ครับ
อาจจะเป็นกลุ่มทหารค่ายทหารโศกเชือก
ครับ
แล้วก็ อยู่กลุ่มจังหวัดร้อยเอ็ดเขาจะมา ร่วมสมทบทุนสร้างซุ้มประตู
อ๋อ
ทางเข้าวัด
ครับ
สร้างซุ้มประตูทางเข้าวัด
ครับ
ก็จะมาเป็นทุนเริ่มต้น
ครับ
เพราะว่าทางเข้าวัดมันไม่มีซุ้มประตู
ฮะ
บางคนมาก็ เข้าไม่ถูก
ซุ้มประตูตรง
ตรงป้อมยามตรงติดถนนใหญ่เลย
ครับ ครับ
อันนั้นแหละมีโครงการจะสร้างตรงนั้นแหละ
ครับ
น่าจะใช้งบประมาณ 200,000 300,000 อยู่
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าการทอดผ้าป่าครั้งนี้จะได้เท่าไหร่
ครับ
จะพอสร้างเสร็จหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ครับ
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
จริงๆก็เป็นโครงการของดำริของหลวงตาท่านพอดีท่านบวชเข้ามาเพิ่งบวชเข้ามาท่านก็อยาก จะสร้างอะไร เป็นอนุสรณ์
ครับ
แล้วบังเอิญ มีชาวบ้านเขามีพ่อมีแม่เพิ่งหมดบุญไป
ครับ
เขาก็เลยคิดว่าอยากจะสร้าง
ครับ
เพื่อเป็นอุทิศให้พ่อให้แม่แต่ว่าเขาก็ไม่พร้อมที่จะทำคนเดียวเลยก็เลยเป็นพระป่าสามัคคี
ครับ ครับ
เป็นพระป่าสามัคคี แต่หลวงพ่อเองก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขามากนักเพราะว่าตัวหลวงพ่อเองก็มี
ครับ
มันมีโครงการก่อสร้างมีอะไรมีงานก่อสร้างภายในวัดที่ยังไม่เสร็จอยู่ก็มี
ครับ ครับ
ก็เลยยัง อย่างปู
ครับ
อิฐตัวหนอนลานธรรมก็ยังไม่เสร็จ
เพราะว่า จริงๆหลวงพ่อก็ไม่ได้เน้นเรื่องวัตถุเนาะ
จริงๆไม่ค่อยไม่ได้ซีเรียสเรื่องการสร้างนะ
ส่วนใหญ่ ครับ ครับ
คนมาปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วหลวงพ่อก็ไม่อยากจะพูดเรื่องการบริจาคหรือเรื่องการทำบุญนะ
ครับ
เพราะหลวงพ่อเคยไปอยู่สำนักของครูบาอาจารย์ อย่างหลวงปู่เนี้ย
ครับ
หลวงปู่นุพันธ์
ครับ
อำเภอปางกู่ศรีสะเกษเนี่ย
ครับ
ท่านสร้างอะไรส่วนมากท่านก็ไม่ได้บอกกับ ลูกศิษย์นะ
ครับ
ไม่ได้บอกลูกศิษย์ว่าหลวงปู่จะสร้างอันนั้นสร้างอย่างนี้จะมีไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้ท่านไม่ได้พูดเลยนะ
ครับ ครับ
ไปอยู่กับท่านนี่นะไม่รู้ไม่ท่านไม่พูดไม่ท่านไม่รบกวนผู้ปฏิบัติเลยนะ
ครับ
ไม่แทบจะไม่ให้รู้เลยอ่ะ
ครับ
ขนาดอาจารย์ของท่านนะหลวงพ่อพระทันตะอัสสภะหลวงปู่ประเทศจากประเทศพม่านะ
อ๋อ
ท่านมรณภาพตั้งศพบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมอยู่ที่วัดมหาธาตุกรุงเทพหลวงปู่ไปเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมลูกศิษย์ยังไม่รู้เลยอ่ะ
ครับ ครับ
ท่านแอบไปอ่ะที่ดูดิ
อืม
ถ้าเป็นวัดทั่วๆไปอ่ะโอ้ ชาวบ้านรู้ทั้งหมด
อ๋อ ครับพระทันตะนี่คือท่านอยู่ที่ชลบุรีใช่ไหม
ใช่เป็นลูกนั่นแหละเป็นพระ
ครับ
ประเทศมาจากประเทศพม่า
อ๋อท่านมาจากพม่าเหรอฮะ
ท่านมาจากประเทศพม่าท่านได้รับนิมนต์มาสอนกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานในประเทศไทยไง
ครับ
มีความเป็นมายาวนานอยู่เหมือนกัน
อืม
ท่านได้รับนิมนต์เข้ามา
ครับ
เพราะตอนนั้น ในประเทศไทยยังไม่มีอาจารย์เรียกว่ามันขาดช่วงมาไงขาดช่วงการสืบทอดมา
ครับ ครับ
อดีตอาจจะมีเมื่อหลายร้อยปีอาจจะมีแต่ว่า
ครับ
ระยะเวลาประมาณ100 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ไม่มีอาจารย์สอนวิปัสสนากรรมฐานสำนักวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ ครับ
ไม่มีที่มีแบบสอนแบบเปิดสอนชัดเจนยังไม่มีแต่ผู้อาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็มีอยู่แต่ท่านส่วนมากท่านไม่เปิดสอนนะท่านอยู่ในป่าใช่ไหมที่เรารู้กัน
ครับ ครับ ครับ
ดังๆท่านส่วนมากท่านก็ไม่ได้เปิดสอนเป็นทางการแต่ว่าคณะสงฆ์ไทยเนี่ยมหาเถรสมาคมเนี่ยท่านต้องการเผยแพร่วิปัสสนากรรมฐาน
ครับ ครับ
แต่ว่าหาอาจารย์สอนกรรมฐานไม่มี
ครับ
ก็เลยส่งหลวงพ่อ หลวงพ่อตอนนั้นก็มีหลวงพ่อพระครูหลวงพ่อเจ้าคุณพระวิมลธรรมเนาะ
ครับ
หลวงพ่อเจ้าคุณ เป็นคนจังหวัดขอนแก่นเป็นคนบ้าน
ครับ
อะไรบ้านต้น
ครับ
เป็นคนบ้านต้นตอนนั้นท่านเป็นรักษาการ
ฮะ
เป็นเรียกว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจ
ครับ
ตำแหน่งสูงสุดถ้าณปัจจุบันก็คือเป็นสังฆราช
ครับ
ท่านก็เลยดำริว่าจะเผยแพร่ พระศาสนา
ครับ
จะหาพระมาสอนวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
ก็เลยส่งหลวงพ่อ เจ้าคุณโชดกญาณสิทธิปท 9หลวงพ่อพระธรรมธีราชมหามุนีไง
อ๋อครับ ครับ
ที่เป็นคนบ้านหนองหลุบอำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ย
อ๋อ
ท่านไปอยู่วัดมหาธาตุแล้วก็เลยท่านจบปท
ครับ
9ก็เลยส่งไปเข้ากรรมฐานที่ประเทศพม่า
ครับ
ไป
อ๋อผมเคยได้ยินว่า มาจากพม่าก็คือมาจากท่านหลวงพ่อโชดก
ใช่ก็คือเข้ามาพร้อม นิมนต์พร้อมเข้ามาพร้อมหลวงพ่อเจ้าคุณโชดกเนี่ยนิมนต์เป็นอาจารย์ของหลวงเจ้าคุณโชดกอีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อท่านก็นิมนต์มา
ก็เลย คณะสงฆ์ไทยก็นิมนต์เข้ามา
ครับ
เผยแผ่พระศาสนา
ครับ
ที่วัดมหาธาตุ
อ๋อ
มาเผยแผ่ที่อยู่ตรงนั้นมาเผยแผ่วัดอยู่ที่วัดมหาธาตุ
ครับ
โบสถ์วัดมหาธาตุมีระเบียงโบสถ์
ครับ
มีเรียกว่า ระเบียงคดนะรอบโบสถ์
ครับ
คนเข้าไปปฏิบัติอยู่ตลอดนี่เป็น
ครับ
พันๆเยอะมากอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วตอนนั้นระบบการปกครองมันก็เป็นระบบแบบเผด็จการ
ครับ
เขาก็เลยทางรัฐบาล เขาก็เลยมีการใส่ร้ายว่าเป็นการซ่องสุมคอมมิวนิสต์
ครับ
ซ่องสุมก่อความไม่สงบ เป็นก่อกบฏเป็นคอมมิวนิสต์
อ๋อ ตั้งแต่สมัยช่องคอมมิวนิสต์ใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่เขาก็เลย ไปสั่งรื้อ สั่งหยุดให้ปฏิบัติหรือสำนักปฏิบัติ ที่เป็นที่พักที่นอนสั่งให้หยุดปฏิบัติธรรมแล้วก็จับหลวงพ่อเจ้าคุณพระพิมลธรรมไปเข้าคุก
อ๋อ ครับ หลวงพ่อโชดกนี่นะ
ไม่ใช่หลวงพ่อเจ้าคุณพิมลธรรมอีกรูปหนึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเจ้าคุณโชดกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อครับ
นั่นแหละไปเข้าคุกเป็นเวลาอยู่ หลายเดือนนะท่านก็ต่อสู้ท่านไม่ยอมสึก
ครับ
ท่านไม่เคยไม่ได้เปล่งวาจาออกศึกแต่ท่านใส่ชุดขาว เขาให้เปลื้องออกเอาผ้าเหลืองออก
อ๋อ ครับ
แต่ท่านไม่ยอมสึก
ครับ
ในที่สุดท่านก็ต่อสู้ในที่สุดก็ สังฆราชที่ เป็นสังฆราชกันนั้นก็ประสบอุบัติเหตุไปชลบุรีเนี่ย
ครับ
รถชนมรณภาพเลย
อ๋อ
ที่เป็นวิบากกรรมของท่าน
ครับ
ในที่สุดก็เขาก็ได้รับความเป็นธรรมพิสูจน์แล้วว่าไม่มีความผิดไม่ได้เป็นการซ่องสุม
ครับ
ในที่สุดก็คืนสมณศักดิ์ให้ท่าน
ครับ
นั่นแหละ วิปัสสนาก็เลย เผยแผ่ต่อมาแต่ว่าหลวงพ่อพระทันตะได้ตอนนั้นน่ะที่มีเหตุการณ์ปิดสำนักปฏิบัติธรรมแล้วท่านก็ได้รับนิมนต์จากโยมที่เป็นเศรษฐีนะให้ไปอยู่วิเวกอาสมชลบุรี
อันนี้ ครับ
ไปอยู่วิเวกอาสมชลบุรีนั่นแหละหลวงพ่อ นุพันธ์ศรีสะเกษเนี่ยก็เลยได้ไปเข้ากรรมฐานอยู่ที่ชลบุรี
ครับ
ไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระทันตะ
ครับ
หลวงพ่อนั่นแหละก็เลยได้ไปเข้ากรรมฐานอยู่ตรงโน้น
ครับ
หลวงพ่อพระทันตะท่านก็อยู่วัดพระทันตะอัสสภาราม
ครับ
จนท่าน ได้ อายุมากแล้วท่านก็เลยป่วยท่านก็เข้ามารักษาตัวอยู่ที่ โรงพยาบาลศิริราชอยู่หลายเดือนเลยนะแล้วในที่สุดท่านก็มรณภาพแล้วก็มาตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดมหาธาตุ
ครับ
นั่นแหละตอนนั้นหลวงพ่อไปเข้ากรรมฐานอยู่ที่ หนองเชียงทูล
ครับ
หลวงปู่ก็ไปสวดไปเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมแต่ลูกศิษย์ไม่รู้เลยนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าหลวงปู่ไปไหนเห็นไหม ท่านกลัวกระทบกระเทือนลูกศิษย์ที่กำลังเข้ากรรมฐานอยู่โอ้โหไม่ให้รู้เรื่องอะไรเลยนะเรื่องบำเพ็ญบุญเรื่องการสร้างการอะไรหลวงปู่ไม่พูดเลยนะไม่พูด
ครับ
ไม่บอกไม่พูด
ครับ
หลวงพ่อก็เลยเวลาหลวงพ่อเองก็เวลาญาติโยมมาหลวงพ่อก็นี่ไม่ได้บอกทุกคนว่าหลวงพ่อมีโครงการจะสร้างอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ครับ
ก็คือไม่อยากให้ซีเรียส
ครับ
มาแล้วต้องบริจาคทรัพย์อย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ก็ ไม่อยากให้ซีเรียส
ครับ
เรื่องงานก่อสร้าง
ครับ เอาที่
เอาให้แบบให้สบายใจให้มาปฏิบัติให้ตั้งใจปฏิบัติไม่ต้องสนใจว่าหลวงพ่อจะสร้างอะไรนะครับ บอกแม่ชีเหมือนกันนะตอนแม่ชีปฏิบัติธรรมแม่ชีไม่ต้องสนใจนะว่าหลวงพ่อจะทำอะไรไม่ต้องสนใจนะหลวงพ่อจะได้เงินมาจากไหนไม่ต้องสนใจนะ
ครับ
แม่ชีมีหน้าที่ปฏิบัติ
ครับ
ให้ปฏิบัติอยู่ท่านที่โน่นก็เหมือนกัน
ครับ
ผู้ปฏิบัติ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องออกบริจาคจตุปัจจัยช่วยนั้นตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องเลย
ครับ
ให้ปฏิบัติ
ครับ
ส่วนปฏิบัติ ได้แล้ว ปฏิบัติ จบการปฏิบัติแล้ว อยากจะตอบแทนบุญคุณ
ครับ
ก็แล้วแต่
ครับ
แล้วแต่ศรัทธาไม่ตอบแทนก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
ไม่ได้ตั้งเงื่อนไขว่ามาแล้วต้องบริจาคอย่างนั้นอย่างนี้ไหม
ครับ
ไม่ได้ขอ
ครับ
แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเขามีคนเขามาเห็นเขาก็อยากจะได้บุญเขาก็ทำเองนั่นแหละ
ครับ
กุฏิหลวงพ่อส่วนมากเขาก็เป็นคนมาสร้างเองนะ
ครับ
ของแม่สมคิดก็มาสร้างเองหลวงพ่อไม่ได้ช่วย ของแม่โยมอีกคนหนึ่งเขาก็เป็นคนมาสร้างเอง
ครับ
สร้างที่อยู่เป็นของตัวเอง
ครับ
จะได้สะดวกสบายหน่อยสัปปายะหน่อยเวลาตัวเองมาแล้วจะมีที่พัก
ครับ
เวลาตัวเองไม่อยู่ทำไงทีนี้ก็ให้คนอื่นพักก็ได้บุญแล้วใช่ไหมเขาไม่ได้ปุดเขาไม่ล็อกกุญแจไว้นะ
ครับ
เวลาเขาไม่อยู่หลวงพ่อจะให้ใครไปอยู่ก็แล้วแต่
ครับ
ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ว่าเป็นของตัวเอง
ครับ
พอหลวงพ่อก็มีนโยบายแล้วว่าก็ถ้าเปิดให้คนอื่นอยู่เราก็ได้บุญถ้าปิดไว้เราก็ไม่ได้บุญนะ
ครับ
ให้โอกาสคนอื่น
ผมก็ภาวนานะหลวงพ่อว่าถ้าเกิดว่าทำคลิปแล้วมันมีอานิสงส์แล้วก็ทำให้คนที่ปฏิบัติธรรมแล้วมันได้มากได้ผลก็อยากจะนั่นแหละจะได้ช่วยเผยแผ่ต่อไป
ก็ดีเราคือบางทีเราเท่าที่สำนักต่างๆบางที่บางแห่งนะกุฏิก็จะมีคนมาสร้างเพราะอะไรบางทีคนที่เขามีความเชื่อเรื่องการปฏิบัติว่าการปฏิบัติเป็นบุญมากบุญใหญ่มากแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะไม่มีเวลาปฏิบัติเพราะอย่างสุขภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เขาก็มาออกบริจาคปัจจัยช่วยสร้างศาลามั่งช่วยสร้างลานธรรมมั่งช่วยสร้างกุฏิมั่งช่วยค่าอาหารมั่งอย่างเงี้ยในเมื่อวันก่อนหลวงพ่อก็โอนปัจจัยไปช่วยนู่น
ครับ
พอดีช่วงนี้สำนักครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อเคยไปอยู่ที่เชียงใหม่ตานังในนัง
อ๋อครับ
ท่านมีคอร์สปฏิบัติธรรมวันที่20 เมษาถึง20 พฤษภา
ครับ
คอร์ส1 เดือน
ครับ
เห็นว่าตอนนี้มีพระเข้ากรรมฐานอยู่ประมาณเกือบ100 รูป
ครับ
หลวงพ่อเลยโอนปัจจัยเข้าบัญชีให้
ครับ
บริจาค
สาธุครับ
เป็นค่าอาหาร
ครับ
เราก็ช่วย
ครับ
ที่ไหนครูบาอาจารย์เรามีกำลังมีภารกิจทำอะไรเราคิดว่าเราพอช่วยได้ก็ช่วย
ครับครับมันก็ได้ตอบแทนบุญคุณ
ได้ตอบแทนบุญคุณ
ครับ
ใช่บางคนเขามีปัจจัยอ่ะแต่เขาไม่มีเวลามาปฏิบัติอย่างที่ศูนย์ตานางเลยนาง
ครับ
ก็มีเศรษฐีจากภาคใต้เข้ามาสร้างศูนย์ลงทุนตั้งเป็น300 ล้าน
ครับครับ
นะเขาก็ได้บุญ
ครับ
ตัวเขาเองก็เขาก็มีความทุกข์นะเขาทุกข์มาก
ครับ
ทุกข์จากอะไรเท่าที่รู้ก็คือเขาทุกข์จากสามีเขาถูกฆ่า
อ๋อ
เขาเป็นเศรษฐีแต่ว่าทางใต้เขาก็มีการแย่งชิงกัน
ครับ
สามีถูกฆ่า
อ๋อ
เขาก็ทุกข์มากเลย
ครับ
ทุกข์ใจมากนั่นแหละทรัพย์สมบัติมันก็ไม่มีค่าเป็นทรัพย์ภายนอกเขาก็เลยบริจาคจตุปัจจัยนะมาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมตัวเขาเองก็เข้าปฏิบัติธรรม
ครับ
จนได้บรรลุธรรมแล้วตอนนี้เขาก็เป็นผู้ช่วยพระวิปัสสนาจารย์ช่วยสอนกรรมฐานด้วย
อ๋ออยู่ที่นั่นใช่ไหม
อยู่ที่นั่นใช่เขาบริหาร
ครับ
เขาทุกข์
ครับ